อ้าวสินค้าล็อตสามเข้ามาแล้วนะครับ กับเจ้ารอกสายวาฬนะครับ กับเจ้า BISON ORCA ครับ ใครที่พลาดล็อตแรกกับล็อตสองไปนะครับ ไม่ต้องเสียใจครับ ตามมาให้แล้วนะครับ ตามมาให้แล้วนะครับ แต่ได้มาแค่ขนาดละหนึ่งลังเท่านั้นนะครับ กับสุดยอดนะครับ รอกสปินนะครับ แต่งซิ่งเต็มระบบนะครับ จากค่าย Bison นะครับ กับเจ้า BISON ORCA นะครับ ฟังเสียงก่อน ให้ฟังเสียงก่อนครับ เสียงโคตรลั่น เสียงโคตรลั่น ดีไซน์โคตรสวยนะครับ ใส่ knob แต่งนะครับ knob แต่ง knob jig มาให้เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะครับ ก็มีเข้ามา สาม เบอร์เหมือนเดิมครับ เบอร์ สามพัน ครับนะเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยนะครับ เรามาดูสเปคกันเลยนะครับ ตัวนี้ลูกปืนสแตนเลสหกตลับนะครับนะพลังเบรกอยู่ที่ เจ็ด กิโลนะครับสำหรับเบอร์ สามพัน นะครับ น้ำหนักตัวรอก สามร้อยแปด กรัมนะครับ body ก็จะเป็นสีเงินครับ body ก็จะเป็นสีเงินนะครับ spool แต่งซิ่งนะครับนะเหมือนแบบเหมือนแบบลายปลานะครับ เหมือนโดนฟันปลาฉลามกัดมานะครับ กับเจ้า BISON ORCA นะครับ แขนเป็นระบบเกลียวนะครับ ใส่ knob แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ เสียง เสียงโคตรลั่นน่ะ เสียงโคตรลั่นนะครับ อ่า เบอร์ สามพัน นะครับ jig ได้ ตีปลอมชายฝั่งได้ เอาไป cast ได้ เอาไปแข่งสวายได้นะครับ ใครมองหารอกราคาประหยัดนะครับ ดีไซน์สวยๆ สเปคเทพๆ ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้คุ้ม คุ้มนะครับ เบอร์ สี่พัน ครับ นี่ โอ้โห เบอร์ สี่พัน นะครับ ก็เบอร์ครอบคลุมจักรวาลครับ ตกหน้าดินได้ jigging ได้ ตีปลอมชายฝั่งได้ เอาไปแข่งสวายได้อยู่แล้วนะครับนะ เบอร์ สี่พัน อ้าว ดูสเปคก่อนแม่ ก็ลูกปืนสแตนเลสหกตลับเหมือนเดิมนะครับ พลังเบรก เจ็ด กิโล น้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ กรัมนะครับ จุสาย พี อี สอง ได้ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ส่วนเบอร์ สามพัน จุ พี อี สอง ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะ อ่า เบอร์ ห้าพัน ครับ นี่ ใครที่มองหารอกแบบตกหน้าดิน สวยๆ สักหนึ่งตัวราคาไม่แพงนะครับ เบรกตึบๆ นะครับ แต่งเต็มๆ นะครับ ดีไซน์แบบสวยๆ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ กับเจ้า BISON ORCA นะครับ เบอร์ ห้าพัน นะครับ ก็ใส่คันสัก เก้า ฟุต สิบ ฟุตนะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่พวกคันตีป๊อป คัน cast นะครับ พี อี สัก สองสี่สามหก เนี่ย ก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยครับ ตัวนี้นะครับสำหรับเบอร์ ห้าพัน พลังเบรกอยู่ที่ สิบสอง กิโลครับ น้ำหนัก สี่ร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ จุสาย พี อี สาม สองร้อย เมตร ฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนะหลายคนแบบโหพี่ option มันขนาดนี้ ดีไซน์มันขนาดนี้ เสียงมันลั่นๆแบบนี้นี่ ตัวหนึ่งพันกว่าบาทใช่ไหมพันขึ้นใช่ไหม ไม่ใช่ครับ จัดให้โปรเดิมครับ เบอร์ สามพัน หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เบอร์ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห แม่เจ้ารอก เดี๋ยวนี้มันจะถูกอะไรขนาดนี้ครับ สเปคจุกๆแบบนี้นะครับ เบอร์ สี่พัน ครับ เบอร์ยอดฮิตเลยนะครับ เบอร์ยอดฮิตเลยนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โอ้โห แม่เจ้า เบอร์ ห้าพัน ครับ สายล่าของใหญ่ สายล่าของใหญ่ครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ อ่า ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาททั่วประเทศไทยนะครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาททั่วประเทศไทย อ่า ค่าส่งเหมาเหมานะครับ ซื้อตัวเดียวก็ห้าสิบนะครับ ซื้อห้าตัวก็ค่าส่งห้าสิบนะครับ ลูกค้าผมซื้อกันทีนึงคนละ สามสี่ ตัว สามสี่ ตัว เพราะว่ามันเป็นรอกราคาไม่แพงนะครับ ความจริงเนี่ยไอเฉพาะชุดแขนกับน็อปแต่งเนี่ยไปซื้อแยกนี่ก็ สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วอะยังไม่รวม spool แต่งไม่รวมรอกไม่รวมอะไรเลยอะและคิดดูเดี๋ยวมันได้ทั้งตัว ได้ทั้งตัวพร้อมใช้งานแถมมีประกันจากบริษัท เอ แคน ให้ด้วยนะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวนี้มันจะถูกอะไรขนาดนี้ เนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แปดร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์ ห้าพัน นะครับ เอาไปลงทะเลนี่คือแบบจุกๆจบๆนะครับ อ่ะ ใครสนใจก็จัดด่วนๆนะครับ มีเข้ามาขนาดละหนึ่งลังเท่านั้นนะครับ ขนาดละหนึ่งลังเท่านั้นนะ ใครช้าหมดอดนะครับผม